อ่ารายได้ต่อวันนี้เท่าไหร่คะ
สองหมื่นกว่าบาท
โอ้โห
ขนาดฟันดีๆมันยังเสียวอ่ะมึงต้องคิดถึงฟันคนอื่น ถ้าเคี้ยวผิดเลนนิดเดียวป้ง เมนูหน้าต้มก็ต้มกินดีกว่า
ทุกคนคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราเปิดคลิปกันมาแบบหมดแรงมากๆเพราะว่าเราท้องเสีย แต่ว่าเราก็อยากกินเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เนี่ยเราไปซื้อของมาแล้วนะคะเราจะทำคลิปที่มีชื่อว่าส้มตำซั่วนะคะกับ หมูกรอบ หมูกรอบทำเองนะทุกคนรู้ป่าวว่าไอคลิปหมูกรอบที่ทำไปอ่ะไอเดี๋ยวขึ้นให้ดู ใครที่ถ้าใครยังไม่ไปดูนะคะไปดูได้นะคะคือแบบคนชอบเยอะมากเลยแล้วมันก็อร่อยมากจริงๆนะคะเราก็เลย adapt เป็นตำซั่วหมูกรอบนะคะ
แต่ตำซั่วครั้งนี้ของเรานะคะ จะมีขนมจีนนะคะเพราะเราไม่ลืมนะคะ ครั้งที่แล้วที่มันไม่มีขนมจีนแล้วคนถามมาเยอะเพราะเราลืมซื้อนะคะ
โบเหมือนจิ้มหนังคนอยู่เนี่ยโบรู้สึกกลัวนิดนึงนะ โอ้โหดู
อะไร
มาก็รู้โบไม่กินมัน
ไม่ มันไม่ม
โบไม่กินของมันมาก็รู้
ี อืมเดี๋ยวตบหัวทิ่มเลย
ไม่กินของมัน เห็นกินแต่หมูสามชั้น ไม่มันก็ไม่กิน แดะหลัง
หอมก่อน
ว่า
เอาอีกแล้ววันนี้เมื่อวันนั้นทำหมูกรอบมาใส่เสื้อตัวนี้
จริงเหรอ อ่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเข้าสู่ช่วงทอล์กกับเศรษฐีนะคะถามนิดนึงค่ะเออคุณทำอาชีพอะไรคะตอนนี้
ขูดมะกอโอ้โหโบ เจอเพชรสิบล้านหนึ่งเลย
ทำอาชีพอะไรคะ
ขูดมะกอ
เอ่อรายได้ต่อวันนี้เท่าไหร่คะ
สองหมื่นกว่าบาท
โอ้โห ตกเดือนละหกแสน
ไม่พอ
ไม่พอเอาเงินไปทำอะไรฮะ
เด็ก
มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็ค
อ่ะเดี๋ยวเรารอหมูกรอบนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายกันลิ
เดี๋ยวงวดหน้า
นี่นี่นี่ฉันนี่
งวดหน้าลุงจะทำยำ
ยำอะไรคะ
เพชรดีกรี
เอาละครับ ทำกลัวอย่ากลัว ทำกลัวอย่ากลัวครับ
มาเสี่ยงขนาดไหนนี่ ไม่โบเลยนะ
เดี๋ยวดูโบลงน้อย ทำกลัวอย่ากลัว อย่ากลัว รอตำมาเพื่อนๆรอตำอย่างเดียว สู้เขาโบเข้าไปถ่ายใกล้ๆโบอย่ากลัว
ไม่ <laughs> เดี๋ยวหนูซูมดีกว่า
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาตำส้มตำกันเลยนะคะตำในวันนี้นะคะมีมากมายหลายอย่างเลยนะคะวันนี้นะคะรับสมัครผู้ช่วยมาอีกหนึ่งคนนะคะนั่นก็คือ
เดี๋ยวลืม
โดนัย จิโมบิน เผ็ดไหมคะวันนี้
ไม่ต้องเผ็ดนะ
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีการะมัง
เพราะ
กินไม่ได้
ไม่เผ็ดไม่กิน
ใส่ถั่วก่อนนะ
อย่ามาใส่ลงมาเลยจ้าหนู ใส่ถั่วเลยมาน้อยไปจ้าหนูมาใส่มาอีก หนูใส่ลงมาอีกค่ะ
อ้วนเผ็ดอ้วนจะโดน
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบนึงนะคะ
อืม
โอเคค่ะ
อืม
ระวังตากันด้วยนะคะเด็กๆโอ้ย
ทานน้ำส้ม
ชอบรสชาติอะไรคะ
อย่าหวาน อย่าหวาน
ใช่
โอเคค่ะ ตำให้อร่อยต้องใส่เปลือกมะนาวนะคะมันจะนัว
น้ำส้มเสร็จแล้วมาตากเสร็จแล้วมาทอดกรอบเลยนะ นี่เราไม่ยุ่ง
ขาดไม่ได้เลยนะคะบ้านเรา
โอ้ย
ไม่เยอะมันเป็น
กูถึงว่ากูสังเกตหัวกูไปไหนหมดวะ อยู่โน่นไม่ล้านนะ มาอยู่กับไอ้โบเนี่ย
ถ่ายอยู่เปล่า
ขึ้นนี่แล้วเพื่อนๆจะมานี่แล้ว
ไม่ขนาดนั้นกา มาใกล้ยังอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอเคงั้นใส่เลยนะ
ใส่เลย
เดี๋ยวคุณนกน้อยที่โผล่บินเนี่ยเดี๋ยวก่อน
อย่าพูดดังเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจำเฟซเราได้
โอเค
โบ๊ะ ลงไป
น้อยจัง
ทำไมวันนี้สีมันแดงอยู่เลย
โอ้วันนี้เผ็ด
ให้โบบอกเยอะมาดูสิ มันยุบครับ
ครับ
โบบอกซื้อมาเยอะจัง
ค่ะแม่
มันยุบครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับรายการนี้กันอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะเอ่อไอตัวอันนั้นอะ
ตัวหมูกรอบเนี่ยเดี๋ยวตามมานะคะ ตอนนี้เนี่ยดูส้มตำไปก่อน
และตอนนี้นะคะหมูกรอบได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
มาก็สายเลยหมูกรอบ
เออ
เฮ้ยเพิ่งทอดนี่หว่า เนาะ
มันร้อนมาก โอ๊ยร้อนมาก ทุกคนคะเราจะมาเริ่มกันเลยเริ่มสวัสดีค่ะเอ่อคุณนกน้อยเนี่ยหายไปหนึ่ง
สวัสดีเพื่อนๆ
อี พี นะคะเพราะว่า
งานยุ่งมาก
ใช่งานยุ่งมากเลย
งานรัดตัวเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
เขียนหวยอยู่เมื่อคืน
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะมาหั่นกันก่อนนะคะ สืบเนื่องเลยนะเอาจริงๆเพราะว่าไอ้คลิปนั้นอะอร่อยมาก คลิปนี้เราเลยมาทำกันอีก อือหือ
เอาออกมาวะเนี่ยมันท่วม
อ่ะเออเอาเอาออกมาก็ได้ค่ะคุณนก
เอา ออกมาวางก่อน
ใช่ค่ะเดี๋ยวดิฉันหั่นให้
โอ้
เอากิโลฮะพี่
อะไร
เอาหมูกิโลฮะ
กิโลนึงก็กินไม่หมดแล้ว
อ่ะ
เอาไปไหน
คุณนกเอาเข้าเลยฮะ
เอาไปปนกับตัวเนี้ย
ย่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะไอเนี่ย
อือหือ
ตรงเนี้ยมันจะแข็งอะ
ใส่สากกระเบือตำนะใส่ครกตำนะ
มันก็แบบกรอบนะ แต่ว่าครั้งนี้ที่เลือกหมูมามันจะเป็นหมูที่ติดมันค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นความกรอบของเขาเนี่ยก็จะกรอบ แต่ว่ามันจะไม่เคี้ยว มันจะไม่เคี้ยวแบบ
สู้กับฟันเหมือนครั้งที่แล้ว
ถ้าใช่กรอบๆว่าเพื่อนๆหมูเป็นนะไม่ไม่ไม่น่าหรอกกรอบ
แกบอกว่าอะไรปะ
เอ่อเลี้ยงหมูเองเลยแล้วแล้วเชือดเองเลยจะได้ไม่ต้องไปซื้อ ดูแกพูด
เราไม่ต้องทำประจำไงเพื่อนๆ
งานใหญ่แล้วนะ ไม่ใช่งานใหญ่คือเราทำไม่ได้อยู่แล้ว
อยากกินยำไอ้นั่นว่าโบเพื่อน
เราอยากกินไอ้นี่กุ้งเต้น
ๆยำเพชรดีกรีอ่ะ นะ
ว่ามัน
เดี๋ยวโบจัดให้โอเคไหม
เออว่ามันกินได้นะ
ได้ ถ้าลุงน้อยอยากอะ
โบก็จัดให้
เดี๋ยวแก้ข่าวก่อน ทวน
ว่า
แก้ข่าวให้มาก่อนแก้ข่าวก่อน
คือ
เพื่อเนี่ย
ไม่เห็นหรอก
เร็ว
คือเสื้อตัวเนี้ยครั้งที่เรามาก็คือกินหมูกรอบแล้วครั้งเนี้ยก็คือเอามากินอีก
มีตัวเดียว
เฮ้ยมีสองตัว
อือหือ
ลองดูดิ มาเล
มันยังไม่กรอบเลยดีใจนั้น
ยเพื่อนๆเลย
ส้มตำอร่อยมาก
อย่าไปชมตัวเองดิ ถูใครใครซอยมะกอกวะนะเส้นเท่ากันหมดเลยนะ
อือหือ
มือหนีเนี่ย <laughs> มือเข้า
อืม
เฮ้ย
อันนี้ดันออกวะดึงนี่
มาตีอะไรหลังบ้าน เฮ้ยส้มตำคือดีมากกว่านี้
เห็น มาเห็นเขากินนะแล้วเขาเอาเนี่ยทั้งอันอะกัดอะไม่ต้องหั่น
อ่ะคุณผู้ชมดู
กรอบ
ฟันไม่ดี
ร้านยังไม่ยังจะได้จองเลย
แบบนี้
น้อยน้ำอะไร
เฮ้ยเขาทุบอะไรกันนี่ แล้วแบบนี้นะ
ทีตะกี้มาบ่นอะบ่น
แล้วก็แบบนี้
น้ำ น้ำอะไรบ่ โกโก้ค่ะ เอานมเย็น เอานมเย็นนะ
อือหือ
โอเลี้ยงหนึ่ง โกโก้หนึ่ง
แม่เจ้า
นมเย็นหนึ่ง
กินผักเยอะๆไอ้โบ
อือหือ
เขียวโซดาหนึ่งใส่แก้วนะคะ
โคตรดีอือหือ
เป็นไงกรอบไหม ลุงน้อยมาทำหน้าน่ะ มันยังไม่กรอบก็เอามันไปหมกหมกหมก
กรอบแล้ว
ฟันจะแตก
ขนาดฟันดีๆมันยังเสียวอ่ะ มึงต้องคิดถึงฟันคนอื่น
โบมึงรีบหา
นี่
ลงมาให้เรากินแล้วฟันหักอีกอันนึงนี่คือ
ร้าน มันหลุดไปในคล้องจะทำไงอ่ะ
นี่หลบไปหลบมาได้ รู้หลบไปฝั่งมีปัญหาเพื่อนๆมา
อืมเอา
ผักคอสนี่ป่ะ
โอ้โห
ไม่ใช่ it's not rock hard
อืม ใช้ได้เว้ยเนี่ย
เขาทุบอะไร
ตีเมียมั้ง
เนี่ยไม่ต้องหวานไม่ต้องเปรี้ยวไม่ต้องเค็ม
อ่ะลุงน้อยต้องกำกับรสชาติเขาละเขาเปลี่ยนไปเรื่อย
ไม่ต้องใส่อะไรเลยก็ได้
ไม่ต้องกินส้มตำก็อร่อยอร่อยวันนี้
อืม
อืม อร่อยมาก
หนูน้อยหั่นชิ้นเล็กได้นะ แต่วันนั้นน่ะมันจะกรอบกว่านี้อันนี้มันรีบ
หมูกรอบคือที่สุดอะมันอร่อยมากทำไมหมูกรอบมันหอมอะฮะ มันหอมมันมัน อือหือกินกับส้มตำฟันจะแตก
หมูกรอบกับส้มตำนี่ไปกันได้นะ
อือหือ
อืมไม่เลี่ยน
ใครเป็นคนค้นคิด
เห็นเขาทำมาเยอะ ช่วยด้วยค่ะฟันดิฉันจะแตกนี่นะคะส้มตำวาง หมูกรอบ หมูกรอบตามนี้ แล้วคำนึงเลย
ฟันเรามันไม่ไหวแล้วมันน้อยเอ้ย อือหือต้องหั่น
ละลายในปากเลย
พูดเป็นเล่น
ไม่ต้องเคี้ยวเลยเพื่อนๆ
ระวังเคี้ยวฟันนะ
หมูกรอบคือกรอบ
น้อยกินชิ้นเล็กๆได้นะ
อร่อยจริงๆ
อ๋อ
คือส้มตำมันแซ่บใช่ไหมแล้วหมูมันก็หอมแล้วมันก็กรอบ มันก็กรอบๆเลย
มันเข้ากันนะ
นี่ขนาดหมูไม่ ไม่ดีเท่าครั้งที่แล้วนะครั้งที่แล้วมันเป็นหมูที่แบบมันน้อย ไม่เราไปสายไง
คนเลือกกันหมดแล้ว
อ๋อ
ว่าแต่เขาแหละ
ถ้าเคี้ยวผิดเลนนิดเดียวป้ง
อ๋อ
ก็เคี้ยวอยู่ในเลนมันอ่ะ วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาข้ามเลนเนี่ยขบกันแล้วก็
ป๊อกวันนั้นก็อย่างนี้แหละ
ลุงน้อยพ่อเสียวอะ
ข้ามเลนนะกระเด็นเลย หักกาปากเลยเออ
ประมาทนะ ต้องอยู่ในเลนมัน
เอออย่าไปอร่อยเพลินเลย
คุณดูค่ะ
แกง
กินแล้ว อือหือ
อืม
ต้องเคี้ยวให้อยู่ในเลน
เอามาโชว์
อืม
อย่านะ
คอยดูลุงน้อยไว้นะผิดเลนเมื่อไหร่มึงสตาร์ทรถอะไรวัน
ก็ถ้าหาหมอครั้งนี้ก็คือถอนให้หมดแล้วใส่ฟันปลอม
พอจะกินก็สอดออก
อืม
เมนูหน้าต้มก็ต้มกินดีกว่า นะ
ต้มหมูกรอบ
ต้มก็ต้ม เออ อืม
เฮ้ยหักเหรอ
อืมมันเข้าในร่อง ข้ามข้ามเลนเดี๋ยวหยุดก่อนเพื่อนๆ
มีพระเปล่า
น้อยพอเหอะ
พระช่วยเปล่า พระไม่ช่วยเลย
วันจันทร์พาเข้าไปหาหมอแล้วนะ
ไม่ไป
มันคือการ challenge อย่างเงี้ย
อืม
ว่าใครฟันดีไม่ดีเนี่ย
มาก็ไม่ใช่ว่าดีนะโบหลบแบบลุงน้อยเหมือนกันนะ บอกให้ ไปแล้ว
คลิปหน้าลุงจะทำกุ้งเต้นดูนะเพื่อนๆเดี๋ยวหากุ้งก่อน อืม
คนที่กินตรงนี้ก็คือเสียวฟันแตกหมดแล้วเลย เอาทุกคนถ้าเกิดครั้งหน้าใครอยากให้กินอะไรนะคะก็ลองคอมเมนต์มานะคะหรือว่าอยากให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะคะ สำหรับวันนี้ไม่ไหวแล้วค่ะฟันแบบฟันปวดไปหมดแล้วเนี่ยบ๊ายบาย
ไปละ ไปไหน
ไปหาหมอฟัน
ไม่ไปไม่ไป
ทำฟันปลอมเผื่อไว้เลยเผื่อทำเมนูนี้